สวัสดีตอนเช้าค่ะ Guten Morgen Thailand Give Wasser รดน้ำค่ะ รดน้ำให้คุณป้าค่ะ อยู่ที่บ้านคุณป้าค่ะ ป้าไม่อยู่ เพิ่นก็เลยต้องรดน้ำแทน เนาะ รดน้ำแทนคุณลุงคุณป้านะลูกเนาะ เช้ามาค่ะ ก็จะมีน้ำเกลือล้างจมูกค่ะ normal เอ่อ normal saline น้ำเกลือค่ะ อันนี้เป็น แปรงสีฟันลูกค่ะ มันจะเป็นซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนแปรงสีฟันอย่างก๊อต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 ค่ะ แล้วก็นี่เป็นน้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนที่เขาจะเอา อาหารลูกที่เป็นซองค่ะ เนื่องจากเขาเดินทางเขาก็จะบ่สะดวกนะคะเขาจะซื้อแบบสำเร็จนะคะ มาแช่น้ำร้อน แล้วก็ป้อน อันนี้น้ำเปล่าค่ะ นะลูกเนาะ Frühstück ฮัลโหลแฟน สวัสดีครับ คุณยาย คุณป้าคุณน้านะลูกเนาะ เรายังมาเที่ยวกันอยู่เลย ฮะ เรายังมาเที่ยวกันอยู่เลย เย้ In in a house เอ่อ Tante Tante พิมวัน und
Ne? Oh,
und Onkel Hai
mehr.
สนใจค่ะ สนใจอย่างหลาย <laughs> สนใจพอหดน้ำนะลูกเนาะ มันมืดๆยังไงไม่รู้นะลูก มันอยู่ใต้ต้นมะม่วง Mango tree Unter mango tree mango Baum สนใจ พอ พอหดน้ำสนใจ ชัด นี่ลูกกิ่งอยู่
Ah.
ฮะ สนใจเหรอลูก พ่อเล่นน้ำคนเดียวเลยเนาะ เออ พ่อเล่นน้ำคนเดียว หนูอยากเล่นน้ำด้วย อยากเจอของเล่นนั้นใหม่อีกแล้ว งำ <laughs> กินข้าวดีกว่านะลูกเนาะ กินข้าวอร่อยกว่านะลูก ไปค่ะ กินข้าวต่อค่ะ อุ้ย too much <laughs> ร้อนนะลูกเนาะเป็นพัดลมเป่า <laughs> โอเค ว้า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  <laughs> โอ้โอ